สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์นะคะ วันนี้ตามชื่อคลิปเลยค่ะ ไอซ์จะมา review วิธีการทำให้หน้าเป็น V shape ภายใน สามสิบ นาทีให้ดูกันนะคะ คือบอกเลยค่ะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ไอซ์เพิ่งได้ลองมันก็คืออันนี้เลยจะดึงอันนี้นะคะ Diamond V Fit Mask นั่นเองค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นมาสก์ที่พอมาสก์ปุ๊บครึ่งชั่วโมงเนี่ยหน้ามันจะ V shape ขึ้นมาเลย คือถ้าเกิดวัดนะคะ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้เนี่ยมันจะเล็กขึ้นอย่างน้อยหนึ่งเซนติเมตร ฟังดูแบบว่าเฮ้ยเหนียงฉันจะหายไปหนึ่งเซนติเมตรคือฟังดูเป็นที่แบบเฮ้ยน่าตื่นเต้นมากๆไอก็เลยแบบอดใจไม่ไหวนะคะก็เลยต้องลองดู ซึ่งพอลองแล้วก็รู้สึกว่าแบบคือต้องยอมตอนแรกก็แบบใจหนึ่งก็แบบมีใจหนึ่งไม่เชื่อแบบมันจะบ้าเหรอมันแค่ครึ่งชั่วโมงมันจะเล็กลงได้หนึ่งเซนเลยจริงๆหรอก็แบบไม่ค่อยเชื่อนะคะแต่หน้าของไอเนี่ยเล็กลงถึงประมาณเกือบเกือบหนึ่งเซนติเมตรเลยก็คือเฮ้ยมันได้ผลจริงอ่ะก็เลยอยากจะเอามาลองเล่าแล้วก็มาบอกวิธีการใช้กันดูนะคะว่าไอ้ Diamond V Fit Mask นี่มันคือแบบเฮ้ยมันแบบว่าสามารถทำให้เราเรียวเป๊ะขึ้นภายใน สามสิบ นาทีได้จริงๆ เขาบอกว่าเหมาะมากๆ เวลาเราจะอยากไปงานแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันรู้สึกว่าฉันหน้าใหญ่แล้วฉันอยากจะหน้าเรียวเดี๋ยวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบจะไปโบทงโบท็อกมันก็ไม่ทันที่จะแบบเดี๋ยวนี้ใช่ปะคะ อันนี้ก็คือ สามสิบ นาทีปุ๊บเราพร้อมออกงานได้เลยนะคะ ก็ภายในกล่องมันมีอะไรบ้าง มันก็จะเป็นมาสก์นะคะ เป็นมาสก์แบบนี้นี่ เป็นมาสก์แบบแผ่นๆแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีจะงอยจะงอยนี้มีอยู่ในกล่อง ห้า แผ่นนะคะ ซึ่งไอใช้ไปแล้ว แล้วก็มันจะมาพร้อมกับอันนี้เลยจึดึง อันนี้เป็นเหมือนแบบเป็นสายรัดที่เราเคยเห็นกันนะคะ มันเป็นนวัตกรรมจากเกาหลีที่แบบรัดแล้วน่าจะเรียวขึ้น อันนี้ก็คือรัดอันเนี้ยแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ ตามระยะเวลาที่เราใช้มาสก์ แล้วก็ในกล่องมีนี้เลยค่ะ เป็นสิ่งวัดผลของเรานะคะ อันนี้ก็คือเป็นสายวัดนั่นเอง วิธีการวัดนะไอก็จะวัดจากตรงเนี้ยตรงแง่งติ่งหู ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะ ตรงแง่งติ่งหูตรงนี้นะ มาถึงอีกฝั่งหนึ่ง แง่งติ่งหูหนึ่งฝั่งนี้ อ่ะ ยี่สิบสอง ก็พอ วันนี้วันได้ ยี่สิบสอง จะมาลองใช้นี้กันดูแล้วมาดูกันดีกว่าว่ามันเนี่ยจะสามารถทำให้หน้าเราเล็กลงได้จริงหรือเปล่านะคะ เริ่มจากการเคลียร์หน้าก่อนเลยนะคะ ไอจะขอลบเครื่องสำอางที่ไอทามานิดหน่อย แค่ตรงบริเวณตรงนี้ คืออันนี้เนี่ยมันแบบ คือมันเหมาะมากสำหรับคนที่แบบว่ารีบๆอ่ะนึกออกไหมไม่ค่อยได้มีเวลาเยอะ แล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบเคลียร์ทั้งหน้า หรือจะเคลียร์ทั้งหน้าก็ได้นะ ปึ๊บ เสร็จปุ๊บเราก็จะมามาสก์กันนะคะ ปึ๊บ แกะ นี่ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันช่วยทั้ง slimming lifting แล้วก็ moisturizing ด้วยนะคะ ก็คือทำให้ผอม แล้วก็ทำให้ยกกระชับ แล้วก็ช่วยเพิ่ม moisturizer ด้วย นี่ หน้าตามาสก์มันจะเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ แบบนี้ปุ๊บ จะมีแง่งบนแล้วก็แง่งล่างแบบนี้นะคะ แบบนี้ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้ววิธีการใช้ก็คือเราเอาด้านที่ใหญ่เนี่ยอยู่ตรงนี้ ปุ๊บ ติดเข้ามาแบบนี้นะคะ ตรงคางของเรา จัดให้มันตึงเข้ากับรูปหน้าของเรานะคะ เสร็จปุ๊บ พอเสร็จเรียบร้อยก็สวมสายรัดแบบนี้ ฟึบ ให้มันข้ามหูเราไป นี่ก็มีตุ้มหูด้วย ฟึบ อย่างนี้ขึ้นมา แบบนี้นะคะ แล้วก็ติดข้างบนนี่นะคะ แล้ววันนี้นี่เราก็สามารถปรับระดับได้ว่าเราอยากจะใส่มันแน่นหรือว่าไม่แน่นแค่ไหนนะคะ นี่ชุบ ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกจังหวะแรกที่มาร์กมาอยู่บนหน้าเนี่ยรู้สึกเฉยๆ แต่พอผ่านเวลาผ่านมาแป๊บหนึ่งปุ๊บอะเราจะรู้สึกได้เลยว่าเหมือนแบบ เฮ้ย มาร์กมันแบบ มาร์กมันร้อนขึ้นอะคือเหมือนมันเหมือนเป็นแบบเผาผลาญแบบ burn อย่างแรงอะคือตอนนี้หน้ารู้สึกตรงนี้รู้สึกแบบร้อนมากๆ คือร้อนหน้ามากๆ คือเคยใช้พวกที่มันเป็นแบบเหมือนลดความอ้วนแบบเฉพาะส่วนอะไรอย่างงี้ป่ะคะ คือมันจะร้อนใช่ไหม ซึ่งอันเนี้ยรู้สึกอย่างนั้นเลย คือรู้สึกร้อนหน้ามากๆ รู้สึกว่าแบบมันทำอะไรสักอย่างกับหน้าของเรา คือรู้สึกว่ามันแบบมีผลจริงๆอะไรเงี้ยโอเค นี่นะคะ นี่ก็รอไปประมาณครึ่งชั่วโมง คือหลังจากรอที่ครึ่งชั่วโมงปุ๊บเนี่ย หน้าเราเขาบอกว่ามันก็จะตรงเนี้ย ตรงเหนียง ตรงนี้เรียกว่าเหนียง คือเหนียงมันจะกระชับขึ้นเลยนะคะ แบบรู้สึกได้ ซึ่งครั้งแรกเนี่ยบอกอย่างไรบอกไปแล้วว่าไม่เชื่อ แต่ว่าสุดท้ายคือมันแบบเล็กขึ้นจริงๆนั่นเองนะคะ ตอนนี้รู้สึกร้อนมาก มันก็จะรู้สึกร้อนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ จนครบสามสิบนาทีมันก็ยังจะคงร้อนอยู่ หน้าเรามันก็จะแบบ เหมือนมีคนมาออกกำลังกาย เหมือนแบบเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ย หน้าเราก็โอเค คือตอนนี้รู้สึกว่าแบบร้อนหน้ามากๆค่ะ อย่างที่บอกไปก็ยังคงร้อนอยู่ และจะมาบอกว่าอันนี้นะคะ เขาเขียนไว้ตรงนี้เลยว่าเป็น step ที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเซรั่มที่แบบช่วยลดไขมันบริเวณคาง ก็คือเหนียงนั่นเองนะคะ แล้วก็กระตุ้นให้เซลล์กระชับ แล้วก็ยังช่วยยกกระชับโครงหน้า แล้วก็กำจัดไขมันใต้คางทำให้หน้าเรียวเล็กด้วยนะคะ คือมันเกิดมาเพื่อเป็นทำให้หน้า V shape จริงๆอะแล้ววันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะให้ผลดีที่สุดเนี่ยก็ต้องใช้เหมือนแบบวันเว้นวัน สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ ใช้ผลที่แบบดีที่สุดเลย คือมันก็คงจะต้องดีแล้วล่ะ เพราะตอนนี้แบบหน้ามันร้อนมากๆจริงๆนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมารอดูกันนะคะว่าเวลาผ่านไป สามสิบ นาทีแล้วเนี่ยหน้าของเราจะเป็นยังไงกันบ้าง เวลาก็ผ่านไป สามสิบ นาทีนะคะ ยังคงรู้สึกร้อนอยู่เลยนะคะ เราจะมาแกะออกฟึบ เวลาใส่อย่างเดียวก็รู้สึกว่าหน้าตาตลกนิดหน่อยเนาะ ก็พักการถ่ายรูปไปก่อน แรก แต่ถามว่าอึดอัดไหม มันก็ไม่ได้อึดอัดนะ รู้สึกว่ามันก็แบบแล้วแต่เราเราจะแน่นแค่ไหนนั่นเองนะคะ ฮึบ มา มาร์คเนี่ยก็มีกลิ่นนะ เป็นกลิ่นแบบ หอมหอม หอมหอม แต่ก็ดูรู้สึกได้ว่าแบบดูมีแบบ มีอะไรอ่ะ ดูมีกลิ่นแบบเป็นยายานิดนึงนะคะ อ่ะ เรียบร้อย แล้วเราก็มา แล้วก็เราก็นวดนวดตรงนี้นะคะ ให้ครีมมันซึมเข้าไป แค่นี้ คือถ้าเกิดว่าวันไหนเราจะไปงานเนี่ยก็คือมาสก์หน้าก่อนแต่งน่งแต่งหน้านะ แล้วก็นวดครีมให้ซึมหน้าเรามันก็จะแบบเรียวกระชับขึ้นพร้อมออกงานภายใน สามสิบ นาทีนะคะ อ่ะ เรามาลองวัดกันดูนะคะ ปึ๊บ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ พูดเป็นเล่น นี่คุณหลอกดาวหรือเปล่า คือเมื่อกี้ตอนแรกไอ้วัดได้ ยี่สิบสอง ใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ยได้ ยี่สิบเอ็ด เป๊ะๆ อย่างไม่น่าเชื่อ ยี่สิบเอ็ด เป๊ะๆ นะคะ ก็ คือจริงๆ แล้วคือไอ้ลองอะไรรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันได้ผลค่ะ เพราะว่าคืออย่างน้อยรู้สึกว่ามันแบบทำอะไรกับหน้าเราแน่ๆ เพราะว่ามันร้อนมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้อะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้ว่า เฮ้ย มันร้อนจริงๆนะคะสำหรับ Diamond V Fit Mask จาก Mask House นะคะ อันนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามร้านวสันต์ทุกสาขานะคะ ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนี้นะคะ ก็จะได้มาสก์มาเลย ห้า แผ่นมาสก์แบบนี้นะคะ ห้า แผ่น แล้วก็ได้อันนี้มาด้วยเป็นสายรัด V shape นั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดสาวๆ คนไหนเนี่ยอยากจะลองมีหน้า V shape ไปที่แบบไม่ต้องฉีด ไม่ต้องจิ้ม ไม่ต้องผ่า ไม่ต้องเจ็บตัว แค่มาสก์เฉยๆเนี่ย อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าลองมากๆนะคะไปกันแล้วนะคะ บ๊ายบาย